ครับ ครับเทพเจ้าองค์แรกที่เราจะคุยกันนะครับเทพเจ้าเพศหญิงคือนางสรัสวตีนะครับดั้งเดิมในเทพีนี้เคยเป็นเทพีประจำแม่น้ำสรัสวตีมาก่อนนะครับแต่ว่ามีฤาษีเนี่ยไปตั้งอาสมแล้วไปเรียนริมแม่น้ำเนี่ยทำให้ตอนหลังเนี่ยพระเทวีนี้ได้กลายเป็นเทวีแห่งความรู้ไปนะครับและเป็นเทวีแห่งเสียงด้วยเพราะเกิดจากเสียงน้ำไหลนะครับโอเคตอนนี้ตอนนี้ต่อต่อมาเนี่ยพระเทวีเนี่ยได้รับยกย่องว่าเป็นเทวีแห่งความรู้และภาษาทำไมต้องเป็นภาษาด้วยเพราะถ้าไม่มีภาษาเราจะถ่ายทอด ความรู้ไม่ได้นะครับอย่างที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยนะผมกำลังพูดภาษาอยู่แล้วภาษามีอะไรบ้างภาษามีคำศัพท์มีแกรมมานะครับมีตัวอักษรนะครับมีอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยพระเทวีสรัสวตีล้วนจะเป็นเทวีประจำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเทวีประจำอักษรเทวีประจำเสียงนะครับเทวีประจำคำศัพท์เทวีประจำแกรมมานะครับเทวีประจำทุกอย่างภาษาทุกอย่างในจักรวาลพระสรัสวตีเป็นเทวีประจำ เสียงและภาษาและในเมื่อเสียงและภาษาสามารถถ่ายทอดให้กลายเป็นความรู้ได้เพราะฉะนั้นพระนางจึงเป็นเทวีแห่งความรู้ด้วย นะครับและอย่างที่เราเคยคุยกันว่าความรู้เป็นพื้นฐานสู่การสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพรหมจึงเป็นสามีของสรัสวตีนะครับนะสรัสวตีเป็นบุคลิกฐานของความรู้ทั้งมวลในจักรวาลนะครับ อาจจะพูดได้อย่างนั้นเลยนะครับว่าแท้จริงแล้วนะครับอาจารย์เนี่ยอาจารย์เนี่ยเหมือนกับเป็นแค่ผู้ถ่ายทอดความรู้มีอยู่นะครับนั่นคือสรัสวตีแต่อาจารย์เป็นแค่ผู้ถ่ายทอดเหมือนกับพราหมณ์ที่กำลังทำพิธีบูชาสรัสวตีอยู่นะครับส่วนนักศึกษาก็คือผู้ที่เข้ามาบูชาสรัสวตีนะครับอันนี้คือความคิดของชาวฮินดูนะฮะคราวนี้ต่อมานะครับภาคต่างๆสรัสวตีมีอะไรบ้างองค์แรกภาคแรกนะครับชื่อแรกคือนางวากเทวีหรือวาคีสวรีวากเทวีเนี่ยวากมามาคำเดียวกับคำว่า voice ในภาษาอังกฤษหรือ vox ในภาษาละตินนั่นนะครับนะแปลว่าเสียงแปลว่าคำพูดนะครับคำพูดคำศัพท์ภาษานะครับอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปแล้วว่าความรู้จะถ่ายทอดไม่ได้เลยถ้าไม่มีเสียงและถ้าไม่มีภาษาไม่มีคำศัพท์ไม่มีแกรมมานะครับสมมุติว่าผมพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้เวลาเราอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคุณจะรู้เรื่องว่ามีแต่เสียงแต่ไม่มีคำศัพท์ไม่มีแกรมมานะครับไม่มีภาษาก็ไม่มีทางรู้เรื่องนะครับพระเป็นพระเทวี แห่งคำศัพท์นะครับสรัสวตีและภาษานะฮะอีกอีกพระนาอีกอีกภาคหนึ่งครับคือกายตรีนะฮะเป็นเทพีประจำมนต์นะครับเมื่อเอาคำศัพท์นะครับมาเรียงกันก็จะกลายเป็นคำศัพท์ศักดิ์สิทธิ์นะหรือประโยคศักดิ์สิทธิ์เราเรียกว่ามนต์นะฮะมนต์เอาไว้สวดบูชานะครับและเทวีสรัสวตีก็เป็นเทพีประจำมนต์ด้วยและเมื่อเอามนต์เอาคำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปเขียนเป็นคัมภีร์เพราะฉะนั้นพระเทวีก็จะกลายเป็นเทวีแห่งคัมภีร์ด้วยพระนางถือคัมภีร์ในมือนะครับนะตามตามบางตำนานบอกว่าพระเวททั้งสี่เนี่ยเป็นลูกของพระนางเลยนะครับนะ หลังจากนี้เนี่ยพระนางยังเป็นเทวีแห่งเสียงดนตรีด้วยเพราะเสียงเนี่ยสามารถไปร้อยเรียงกันกลายเป็นดนตรีได้พระนางจึงเป็นผู้ที่สร้างเครื่องดนตรีและสอนให้คนทันเนี่ยเล่นดนตรีนะครับพระนางก็เลยถือพิณนะครับพระนางถือทั้งคัมภีร์ถือทั้งพิณนะครับเป็นเทพีแห่งคัมภีร์และเป็นเทพีแห่งเสียงและแห่งดนตรีและแห่งนาฏศิลป์แห่งทุกอย่างด้วยนะครับนะฮะที่เกี่ยวข้องกับดนตรีและการแสดง นะครับนะอีกอย่างอีกเรื่องนึงที่ที่สำคัญก็คือพระนางในเมื่อพระนางอยู่คู่กับพระพรหมพระนางจึงเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งในจักรวาลสัตว์ต่างๆเนี่ยล้วนแต่มีพระนางเป็นแม่นะครับเรียกว่านางสัตตรูปาซึ่งเราได้คุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะแต่แปลกมากเลยว่าสรัสวตีไม่มีเทวาลัยของตัวเองนะครับนะฮะเพราะว่าเนื่องจากโรงเรียนทุกโรงเรียนมหาวิทยาลัยทุกแห่งเนี่ยถือว่าเป็นเทวาลัยของสรัสวตีอยู่แล้วเป็นเทวาลัยแห่งความรู้ในเมื่อความรู้เป็นสร้างบุคลิกฐานมาเป็นสรัสวตีเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนทุกโรงเรียนมหาวิทยาลัยทุกแห่งเป็นเทวาลัยของสรัสวตีอยู่แล้วนะครับ ห้องเรียนคือครรภคฤหะอาจารย์ที่สอนคือพราหมณ์ที่กำลังบูชาสรัสวตีและนักเรียนคือผู้ที่ศรัทธาในสรัสวตีนะฮะ โอเคคราวนี้สรัสวตีในอินเดียใต้และอินเดียเหนือเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงสรัสวตีอินเดียใต้นะครับนะแสดงออกเป็นผู้หญิงที่ถือของเป็นนักบวชเหมือนกับพระพรหมนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกประคำไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์แต่พระนางไม่ถือพิณนะครับแตกต่างอย่างอินเดียเหนือที่พระนางมักจะถือวีณาหรือพิณนะครับอยู่ที่หน้าอกนะครับพิณในเสพอินเดียเนี่ยเนี่ยมีลักษณะเป็นด้ามยาวและมีกะโหลกเนี่ยแนบอยู่ที่หน้าอกนะครับปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเครื่องดนตรีอย่างนี้ยังคงเหลืออยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยที่เรียกว่าพิณเปียะนะครับนะเปียเปียะเปียะเนี่ยก็นะก็คือพิณวีณาใน ภาษาสันสกฤตนั่นเองนะครับ นะฮะนั้นพระนางที่ถือวีณาเนี่ยเออในในอินเดียเหนือจะมีคติแทรกอันหนึ่งว่านะพระนางเคยเป็นชายาของพระวิษณุด้วยนะครับอันนี้อาจจะฟังและประหลาดมากเลยแต่ว่าในศิลปะปาละเนี่ยมักจะแสดงนะพระวิษณุอยู่ตรงกลางขนาบข้างด้วยพระลักษมีข้างหนึ่งและสรัสวตีข้างหนึ่งนะครับนะฮะมีคติหนึ่งคือสรัสวตีเป็นชายาของพระวิษณุนะครับนะพระวิษณุเนี่ยทรงรักษาโลกเพราะฉะนั้นต้องทั้งมีทั้งความรู้และความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมาช่วยประคับประคองโลกด้วยกันนะครับนะแต่มีตำนานแทรกว่าพระนางทั้งสองเนี่ยทะเลาะกันก็มีนะครับว่าระหว่างความอุดมสมบูรณ์กับความรู้เนี่ยอะไรจะสำคัญกว่ากันนะครับนะพระลักษมีบอกว่าคนไม่มีทางที่จะเรียนได้หรอกครับถ้าท้องหิวนะครับนะฮะแต่ว่าสรัสวตีก็บอกว่าแม้คนจะอิ่มนะครับแต่ไม่มีความรู้ก็คือพวกคนที่มันไม่มีความหมายนะครับวันๆเอาแต่กินนะครับนะไม่ได้ด่านะครับแต่ว่านะก็เรียนด้วยนะครับอย่ากินอย่างเดียวนะฮะ <laughs> โอเค ต่อ นะครับสรัสวตีนะครับสัญลักษณ์ของสรัสวตีนะครับในภาพเขียนปัจจุบันเรามีอะไรบ้างอันแรกก็คือนะต้องใส่สารีสีขาวนะครับสีขาวแทนความบริสุทธิ์พระนางเนี่ยแต่งงานกับพระพรหมนะครับนะฮะและมีเป็นเทพีแห่งพรหมจารีพรหมจารีเนี่ยนะเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่นักศึกษาจะต้องละเว้นจากการร่วมเพศละเว้นจากการมีแฟนแต่งงานหรืออะไรเงี้ยเป็นเป็นช่วงเวลาแห่งความบริสุทธิ์นะครับนะฮะพระนางเองก็นะเป็น เป็นเป็นเทพีแห่งความรู้แห่งความบริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับนะทรงถือดอกบัวหรือไม่ก็ทรงประทับอยู่บนดอกบัวซึ่งดอกบัวอย่างอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปแล้วว่าเป็นดอกไม้ความบริสุทธิ์เพราะว่าเกิดขึ้นมาจากตมแต่ไม่เคยเปื้อนตมนะฮะแต่เมื่อสมการคือตมนะฮะหรือโคลนเนี่ยเท่ากับกิเลสเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกบัวที่บริสุทธิ์เนี่ยแทนการหลุดพ้นจากกิเลสนะครับนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเออพิณพระนางเนี่ยถือพิณเสมอเพราะพิณเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเสียงและสัญลักษณ์ของเครื่องดนตรีของดนตรีนะครับพระนางเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเสียงของคำศัพท์ของภาษาของแกรมมานะครับของตัวอักษรเพราะฉะนั้นพระนางจึงถือพิณนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่จะถือก็คือถือคัมภีร์เพราะว่า พระนางเป็นต้นกำเนิดพระเวทและความรู้ต่างๆทั้งหมดในจักรวาลนะครับพระนางจึงเกี่ยวข้องกับหนังสือนะครับพระนางจึงถือคัมภีร์นะครับพาหนะของพระนางก็คือหงส์นะครับหงส์เนี่ยเป็นสัตว์ฉลาดนะครับในคัมภีร์ของอินเดียเนี่ยเขาเชื่อว่าหงส์สามารถแยกสิ่งที่ไม่ดีกับสิ่งที่ดีออกจากกันได้สามารถแยกนมที่ดีเนี่ยออกจากน้ำที่ไม่ดีได้นะครับนอกจากนี้หงส์เนี่ยยังมีสีขาวนะครับด้วยความบริสุทธิ์นะฮะเวลาหงส์เนี่ยว่ายอยู่ในน้ำเนี่ยน้ำไม่เคยเปียกขนหงส์เลยเพราะฉะนั้นสมการของหงส์เท่ากับดอกบัวนะฮะหงส์ไม่เคยเปียกน้ำนะครับน้ำมีสมการเท่ากับกิเลสนะครับนะฮะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหงส์ก็เลยเป็นสัตว์ที่ เท่าเทียบเท่ากับความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสนะครับอันนี้อันนี้หงส์นะอันนี้คัมภีร์อันนี้พิณนะครับอันนี้รูปคำนะครับแสดงความเป็นนักบวชของพระนางที่เกี่ยวข้องกับพระพรหมนะฮะ โอเคนะนอกจากนี้นางเนี่ยยังมีฐานะเป็นเทพีแห่งการเต้นรำอีกด้วยนะครับเนื่องจากพระนางเนี่ยเป็นเทพีแห่งเสียงเสียงมีสมการเท่ากับดนตรีเพราะฉะนั้นพระนางเป็นเป็นเทพีแห่งดนตรีและดนตรีใช้ในการเต้นรำเพราะฉะนั้นพระนางก็เลยเป็นเทพีแห่งการเต้นรำด้วยนะแต่ตรงนี้ต้องโน้ตว่าแตกต่างจากพระศิวะพระศิวะทรงเต้นรำแห่งจักรวาลหรือ cosmic dance เพราะว่าพระศิวะเนี่ยถ้าถ้า ถ้าพระองค์เต้นแสดงว่าโลกเคลื่อนไหวพระในกรณีพระศิวะนะครับ ถ้าพระองค์หยุดเต้นโลกก็จะหยุดการเคลื่อนไหวเท่ากับว่าโลกเนี่ยถูกทำลายนะครับพระศิวะเต้นโลกดำเนินถ้าพระศิวะหยุดโลกหยุดอันนี้คือ concept ของไสยวนิกายแต่สรัสวตีนะครับพระนางเป็นเทพีแห่งการเต้นรำเป็นการเต้นรำเพื่อความบันเทิงนะครับไม่เหมือนพระศิวะพระศิวะไม่ได้เต้นเพื่อความบันเทิงนะครับพระศิวะเต้นเพื่อรักษาหรือประคับประคองจักรวาลตรงกันข้ามกับสรัสวตีสรัสวตีเป็นเทพีแห่งการแสดงแห่งความบันเทิงนะครับการการการเล่น นาฏศิลป์เนี่ยเพื่อความบันเทิงสรัสวตีเป็นเทพีทางด้านนี้ทั้งสิ้นนะฮะจะสังเกตว่าพระนางเนี่ยอันนี้คือพระนางสรัสวตีสามารถทราบได้ยังไงทราบได้เพราะมีหงส์ตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็กำลังเต้นรำในขณะเดียวกันเองในพระหัตถ์ของพระองค์มีรูปประคำและมีคัมภีร์แสดงว่าพระองค์เป็นชายาของพระพรหมนะครับ